โอเคยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่กับเกม Solo Leveling นั่นเองนะ เป็นเกมที่ผมบอกได้ตามตรงเลยนะว่า ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกม ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ไม่เคยอ่าน ไม่เคยดู ไม่เคยแตะมาก่อนเลยนะครับ เราจะเติบโตไปพร้อมๆกัน <laughs> แต่แน่นอนครับเกมอะไรอย่างนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรกาชา โอ้โห มันจะไปรอดได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดแบบดูแอนิเมชันละกัน ปกติผมจะไม่ได้เปิดกาชาแบบดูแอนิเมชันนะ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรก ถ้ามันสมมุติว่ามันมีคลิปต่อไปแล้วกันนะ ผมจะกด skip นะครับ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการลองเชิงก่อนละกันว่าแอนิเมชันมันเป็นยังไง เพราะผมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะ ผมก็ไม่เคยดูแอนิเมชันเหมือนกัน แล้วผมก็เกลือมากๆด้วยนะ คือหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเล่นเกมนี้ปุ๊บ ความเบียวมันเข้าสิงร่างกาย ความมืดมันครอบงำจะเป็นจักรพรรดิเงา แต่ทุกคนก็รู้ครับว่าผมเนี่ยเป็นจักรพรรดิเกลือ <laughs> อ่ะไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับ เรามีเปิดอยู่ สองร้อย ใบนะครับ ก็เปิดแค่ สองร้อย แล้วกันเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแอนิเมชันครั้งแรกของผมเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงมันถึงจะแบบว่ามีตัวดีๆออกมาเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรไหมนะ เพราะว่าดูแล้วมันก็ดูสีไม่ค่อยน่าแสบตาใช่ครับ ม่วงอันเดียวใช่ไหม <laughs> โอ้โหอร่อยโอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวซ้ำแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละมั้ง รอบที่สองนะครับ อ่ะ แอนิเมชัน อ้าว อย่างนี้ อย่างนี้แน่นอน อย่างนี้แน่นอน ผมบอกเลยนะเปิดกาชารอบนี้ถ้าผมได้ เอส เอส อาร์ ต่ำกว่าสี่ตัวนะ ผมจะไม่เล่นต่ออ่ะ <laughs> มาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะครับ ออกมาปุ๊บ อันแน่ skip ตัว
내가 쏜 화살은
อีหยังนี่ เฮ้ยถามจริงใช่หรอ
절대로 빗 날리지 않지.
ผมอยากได้มากเลยตัวธนูใช่ไหม
그냥 즐겨. 어, 어떻게든 되겠지.
ในที่สุดผมก็ได้แล้ว คือผมไม่รู้มันเป็นใครมันเก่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ธนูมันเท่มากเลย อิมแท็กยูนั่นเองนะฮะ เป็น Ranger ธนูสายมืดนั่นเอง โอ้อยากได้มานานแสนนาน โอ้ได้แล้ว ตัวแรกผ่านไปเหลืออีกสามตัวก่อนนะ คือผมบอกแล้วผมงอนแน่นอนถ้าผมได้ต่ำกว่าสี่ตัวเนี่ย อันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ไม่น่าพลาดอะไร ไม่น่าได้นี่แหละ เออแต่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเกมกาชามันจะมีแอนิเมชันหลอกใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างเกมเจ็ดบาปเราก็จะเข้าใจกันประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะว่า
함께하겠 나?
อ่ามันมีโอกาสที่เปลี่ยนจากได้แค่ เอส อาร์ เป็น เอส เอส อาร์ ได้เหมือนกัน เพราะนั้นผมก็หวังว่าเกมนี้น่าจะมีนะ เราจะได้ลุ้นไปด้วยกันนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราเปิดสามรอบใช่ไหม อันนี้น่าจะรอบที่สี่นะครับ แปลว่าจริงๆแอนิเมชันที่การันตีได้ตัว เอส เอส อาร์ เนี่ยก็คือขึ้น Error ขึ้นมาถูกไหม แต่ขอหน่อยน่านะ อยู่ดีๆมันเปลี่ยนสีนิดนึงเนี่ยจะดีมากเลย โอ้โห อะแต่ม่วงไม่มีปัญหานะครับ ได้มาอย่างน้อยก็เอาไปบวกดาวบวกดาวอะไรได้ มันยังดีอยู่นะ คือเกมเนี้ยจริงๆของ เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ ถือว่ามีประโยชน์หมดนะครับ ด้วยความที่มันเป็นการเพิ่งเริ่มเกมใหม่ๆของ เอส อาร์ ถือว่าดีมากๆนะ ถ้าสมมติว่าได้ได้ซ้ำเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ใดๆก็ตามตอนนี้เราอยากได้ เอส เอส อาร์ ก่อนไง เออ คือใครเขาจะมาเปิดเอา เอส อาร์ ถูกไหม การที่เราบอก เอส เอส ไอตัวของ เอส อาร์ มันดีเนี่ย เพราะอะไร ให้กำลังใจตัวเองว่ามันเกลือไง <laughs> รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราต้องได้สี่ตัวนะสี่ตัว โอ้โหแอนิเมชันมันจะไม่มาสักอันเลยเหรอ โอ้โห ขอร้องเลยพี่ สักนิดนึง สักนิดนึง อ่ะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรไม่มี โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เปลี่ยนเฉย เปลี่ยนเฉย แล้วเป็น อะไรอะ เฮ้ย ดาบโบคู่ ไม่ใช่ดอกเหมยครับ <laughs> ได้แล้ว โอ้ ได้ดาบแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมเลือกมาเนี่ย มันมีดาบ โอเค สิ่งที่ผมเลือกมานี่ผมไม่มีความรู้เหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมเลือก ธนูมันเท่นะครับ ดาบมันเขียนว่ายอดนิยม และที่เหลือผมก็กดไอตัวยอดนิยมทั้งนั้นเลย แต่ว่าผมคิดว่าดาบเนี่ยถ้าเราได้ซ้ำก็น่าจะดีนะ อาวุธอย่างอื่นเราควรอยากได้ไหมอะจริงๆผมได้สมุดไปเล่มหนึ่งแล้วนะ ผมรู้สึกค่อนข้างชอบนะครับ แต่ถ้าเรามีหลายชิ้นน่าจะดีกว่าไหมนะ ผมไม่รู้ว่าที่เหลือมันดียังไงเหมือนกัน อ่ะเราเราค้างๆไว้อย่างนี้ก็นั่นคือ มันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ได้เยอะกว่าเดิมขนาดนั้นหรอกนะ อันนี้เราได้สองอันแล้วนะใช่ไหมเราได้ตัวไปหนึ่งตัวกับอาวุธหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าแอนิเมชันเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันหลอกนะทำให้ผมรู้สึกเสียใจ แต่ตอนนี้คือโหใจอุ่นใจเอม คือได้มาสองชิ้นแล้วสบายใจ และเป็นของที่อยากได้อยู่แล้วด้วย โอ้โห ดี ดีเยี่ยม โอ้โห ตกใจเลยว่าเปลี่ยนสีอีก <laughs> คนมันก็ไม่น่าจะโชคดีขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ย แต่ว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยมันเปิดมาหนึ่งรอบแล้วได้ออกมาสองชิ้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เอ้า แล้วมาอีกแล้ว ได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไร มาดูกัน มาดูกัน โอ้โห ไม่ทันพูดจบ เอส เอส อาร์ มาอีกแล้ว และได้เป็น อืม เป็นอะไร มาดูกัน มาดู skip ไปปุ๊บ ตัวเหรอ
헌터는 영웅 같은 존재라 생각해.
ทำไมเสียงเป็นผู้หญิง เขาคือ เขาคือ
힘 차게 가보자고.
อ่า เป็นตัวที่เลือกไว้ด้วยนะครับ ชื่อเอมมาลอเรนนั่นเองนะ เป็นแทงนั่นเองเนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าดียังไงเหมือนกัน ผมยังไม่ได้อ่าน skill นะครับ โอ้ แต่ได้มาแล้วนะฮะ เหลืออีกแค่ตัวเดียวเราก็จะพอใจเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเปลี่ยนของหน่อยไหม ผมไม่รู้ว่าต้องเลือกตัวอะไร แต่ผมรู้ว่าตัวเนี้ยไอตัวแว่นเนี้ยเดี๋ยวมันแจกนะครับ จากการเติมวันละสองแพ็คนะเนาะ อันนี้ก็เหมือนจะแจกไหมนะ และอันนี้ก็เหมือนจะแจกอีกหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าผมต้องการตัวนี้หรือเปล่าอ่ะสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นอาวุธดีไหมอ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันแต่จริงๆได้ตัวมาเยอะขึ้นมันก็อ่ะเอาเป็นพี่แว่นคนนี้แล้วกันนะครับ แต่ก็แหมทำเป็นเลือกเหมือนตัวเองเลือกได้อะเปิดไปก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอขนาดนั้นนะ มันก็ เปอร์เซ็นต์ล้วนๆแล้วแล้วก็เลือกมารู้สึกมันจะ rate up แค่นิดเดียวเองนะ แต่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เพราะถ้ามาเทียบแล้วจริงๆอ่ะ มัน กับเจ็ดบาทผมว่าก็น่าจะค่อนข้างเฉียดกันประมาณนึงสำหรับ rate ใช่ไหม โอเค อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรสีสันเป็นพิเศษนะ ได้เป็นดาบแสงมานะครับ อันนี้ออกบ่อยมาก ไอ้นี่ผมออกบ่อยมาก เออ ไม่อยากจะบ่นนะ แต่ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว Netmarble นี่คือต้องแนวแบบว่าน้อยใจจริงๆเหรอ เล่นเกมไหนก็ออกไปหมดเลย โอ้โห แล้วมารัวๆครับ อือหือ ออกสองอันหน่อยได้ไหม อันนี้ได้สี่อันแล้วนะ ผมบอกแล้วเล่นกับ Netmarble ด้วยนะ ออกแนวน้อยใจได้ของเสมอแล้วได้เป็น
걱정하지 마세요. 제 가 뒤 에서 서포트 하겠 습니다.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเมื่อกี้เลือกไปคงไม่ได้ตัวแว่นมาใช่ไหม
저만 믿고 마 음껏 날뛰세요.
เอ้าแล้ว เอ้า <laughs> หลุดมาจากไหนอะไม่ได้อยู่ใน list เลย ได้เป็นตัวซ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมเลือกมา แล้วมันออกมานั่นเองเนาะ แต่โอเค ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตัวอะไรนะครับ ได้มาก็เอาไปผสมบวกหนึ่งดงหนึ่งดาวเลย ก็พอจะช่วยให้ตัวละครมันเก่งขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยไอตอนจังหวะที่มันของเปลี่ยนอะแอนิเมชันระหว่างทางมันเปลี่ยนตรงไหน ผมไม่ทันสังเกตเลยนะ คือมันเห็นอีกทีตรงเนี้ยแล้วมันก็เปลี่ยนจึ๊บ คือต้องมาลุ้นตรงนั้นอย่างเดียวเลยเหรอ เราจะลุ้นก่อนหน้านั้นไม่ได้เลย เอาแล้วเป็นปืนม่วง จริงๆเกมนี้ผมยังไม่เคยใช้ปืนเล่นเลยนะ <laughs> คือนึกสภาพไหมมันถือดงถือดาบ ถือโล่ถืออะไรปุ๊บ แล้วอยู่ดีมีปืน sniper มาผมก็แปลกๆเหมือนกัน อันนี้ก็ดูน่าจะเป็นสีม่วงหรือเปล่านะ เอาจริงๆผมดูฟ้ากับม่วงไม่ออกหรอก แล้วก็ถ้ามันจะมีอะไรสีแดงก็คงจะเห็นเหมือนกันนะนะ อ่ะโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราได้อีกชิ้นหนึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับเรานั่นเองเนาะ ซึ่งผมว่ามันต้องมาเนี่ยแล้วแหละ เล่นแนวน้อยใจเนี่ย Netmarble ค่อนข้างชอบเลยครับ เหมือนเขารู้อะแล้วก็มาดูคลิปแล้วแบบไอหมอเนี่ยนะมันไม่ได้เลยหรอก เออ แล้วแบบสาบแช่ง <laughs> โอ้ แล้วก็ออกมาเป็นสีม่วงอีกแล้วนะครับ sniper นี่ไง พูดถึงก็มาทันทีเลยนะ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าสมมติเราได้อีกทีก็อาจจะเป็นช่วงการันตีของรอบนี้หรือเปล่านะ คือผมก็ขี้เกียจออกไปดูนะว่ามัน เป็นสีไม่เราเปิดไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราทำตัวเป็นไม่รู้อะแล้วทำตัวตัวเองเหมือนแบบมีดวงแล้วกัน <laughs> อ่ะรอบเนี้ยผมว่าได้ ผมว่าได้แน่นอน จากสมองของผมเนี่ยมาฮึบฮึบฮึบยังอีกเหรอ โอ้พอออกเร็วปุ๊บ ไม่ออกตามต่อมาเลยนะครับ อันนี้คือน่าจะไม่มีอะไรดูจากสีทุกอย่างแล้ว skip ได้เต็มที่ ฮะเริ่มเก่งไง เริ่มเก่ง อันนี้ผมว่าน่าจะใกล้การันตีได้แล้วนะ ออกมาเถอะ ยังอีกเหรอ การันตีหนึ่งรอบมันใช้ แปดสิบ ตั๋วถูกไหมแปดสิบ ตั๋วเนี่ยเมื่อกี้เราเปิดไปก็น่าจะ หกเจ็ด รอบเลยไหมมันน่าจะถึงได้แล้ว อ่ะ ยังไม่ออกมาอีกนะครับตอนนี้ก็เป็น ของสีม่วงเหมือนเดิม กำลังเพิ่มอัตรานี่ไงอันนี้แหละแน่นอนแน่นอนเพราะเขาบอกว่า ตู้เนี้ยถ้ามันเปิดเกินหกสิบแล้วโอกาสออกมาจะเยอะขึ้น แล้วมาเรียบร้อยครับผมตัวนี้ต้องออกสองตัวแล้วเปล่าต้องออกสองตัวแล้วเปล่าต้องออกสองตัวแล้วเปล่า มา ออกมาเป็น โอ้โหอันเดียวน่าจะสองหน่อยนะจริงๆ <laughs> skip มา เป็น
어디
หมาป่า
사고 좀 치러 가볼까?
จากไหนก่อน หลุด rate อีกแล้วบอ
난 늘 뭐든 말하지.
เอาไม่หลุดครับเป็นพี่แว่นเออผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้แหละเอามาก่อนฮวังดงซูนั่นเองนะครับเป็น fighter คือเอาจริงๆตัวละครที่เป็น hunter ของผมส่วนใหญ่มันไม่มีตัว damage เลยนะคือเล่นผ่านด่านยากมากเลยแม่ อ่าสวยงามแล้วเหลือเปิดอีกสามรอบเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยตัวละครเราได้โหผมอยากได้น้องน้ำอ่ะน้องน้ำอ่ะถ้าได้จะดีมากเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าปืนน่าจะห่วยประมาณนึงมั้งพอดูจากสภาพแล้วมันดูเหมือนปืนข้าวหลามเลยอ่ะไม่น่าดีมั้งแต่ว่าอันเนี้ยเท่ผมไม่รู้อ่ะสามครั้งที่เหลือไม่ถึงการันตีไม่เป็นไรครับผมมั่นใจว่าดวงผมดีพอที่จะเปิดได้ของ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะ มารวมกันนะปาเลย มันต้องมีหลอก เอส เอส อาร์ ขึ้นมาบ้างแหละมาหนึ่งสองสามลุย มา สีม่วงแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง ฮึบ เปลี่ยนโอ้ไม่เปลี่ยน โอ้ผมขอ เอส เอส อาร์ สองตัวในการเปิดรอบเดียวไม่ได้จริงเหรอเนี่ยแบบแปะมาปุ๊บ หลอกปั๊บออกสองตัวโอ้โหแหลมเฮ้ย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 เดี๋ยว จริงเหรอจริงเหรอนี่แค่แอนิเมชันโอ้โหมาจริง โอ้ไม่ธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยว เอา บอได้ใส่เคี้ยวลงไปเด้อโอ้ผมอยากได้น้องน้ำ <laughs> โอ้ยอ่ะเปิดอีกหนึ่งรอบเผื่อได้น้องน้ำนะครับคือ มันมีหลายๆครั้งที่มีดันที่ต้องใช้ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมัน มันไม่มีตัว damage น้ำขนาดนั้นอะโอเคแหละว่าตัว เอส อาร์ มันก็มีแต่ผมก็ไม่ได้ปั้นไง อ่ะถึงตรงนี้ผมคงต้องกลับไปปั้นแล้วแหละครับเพราะว่าไม่ได้ตัวน้ำเลยนะเออน้องน้ำ เอส อาร์ คือไม่มานะฮะเอ้ย เอส เอส อาร์ คือทั่วอะไรเนี่ยซอจีอูนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เปิดกาชามาประมาณนึงแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะเพราะเราเปิดได้ เอส เอส อาร์ เกินที่เราหวังไว้ไงโอเคไงขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบายฮะ